แอมอาจจะไม่ลิงก์กับร้านไหนที่พ่อค้าแม่ค้าเป็นกระเทยอ่ะแอมพูดเลยอีดอกเหมือนกูมาขอแบบว่ามาขอส่วนบุญอ่ะเธอเข้าใจ feel ปะทั้งที่จริงก็คือเอาฉันเอาเงินมาให้ คุณขายของแค่กับคนบางคน บางคนที่จะรักคุณก็พอคุณไม่ได้ขายของกับทุกคน สภาวะแวดล้อมมันเครียดมากเกินเถอะคนอยากจะดูอะไรที่มัน edutainment คุณอาจจะคิดว่าทองเหมือนกันหมดแอมเถียงขาดใจเลยว่าทองไม่ได้เหมือนกันหมดแอมพูดเลยถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ ไอ ที gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะแอมอยากได้ หนึ่งแสน sub บ้างอยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะเห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะสวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่ทุกคนนะคะอยู่กับแอมการตลาดการเตลิดอีกแล้วนะคะสำหรับในส่วนของตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ว่าเรื่องของการตอบคำถามนะชาวช่องของเราเนาะคือมีชาวช่องของดิฉันเนี่ยนะถามมานะดิฉันมีโพยด้วยต้องอ่านให้ฟังนะเขาบอกว่าอยากรู้เพิ่มเติมกับการตลาดของร้านทองบ้างจังค่ะเป็นของราคาแพงเหมือนกันแต่กลุ่มเป้าหมายคนละกลุ่มกับร้านเพชรแถมสินค้าทุกร้านเหมือนกันและมีราคากลางคำถามดีมากบอกเลยอันนี้คือคำถามดีมากๆนะคะแอมก็จะแนะนำนะคะแล้วก็อธิบายให้ฟังสำหรับคนที่ขายสินค้าและอยู่ในตลาดที่แบบเหมือนกันหมดไม่ต่างกันตัวแทนรับสินค้ามาเหมือนกันต้องซื้อกับใครคนขายทองขายเหมือนกันคนขายลูกชิ้นขายเหมือนกันขายเสื้อยืดขายเหมือนกันแล้วต้องเลือกซื้อกับใครด้วยเหตุผลอะไรนะคะถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังคลิปนี้ได้เลยแต่แม่ฝากกด subscribe กันหน่อยนะคะลูกสาวไหว้แม่แม่ชวนกด sub หน่อยลูกสาวอยากมีแสน sub กับเขาค่ะฟังกันเลยค่ะโอเคเรื่องเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนในส่วนของการซื้อของเนี่ยแอมจะอธิบายแล้วคุณจะเข้าใจแบบ totally agree เลยนะก็คือ การซื้อของกับคนซื้อของกับคนหมายความว่าไงเพราะเธอเคยเป็นไหมเวลาพวกเธอไปเดินตลาดนัดอย่างเงี้ยเขาขายร้านนี้ขายโค้กเหมือนกัน เป็นน้ำอัดลมนะเหมือนกันเต็มไปหมดเลยสิบยี่สิบร้านใช่ปะแล้วเธอเลือกซื้อกับร้านไหนอะแอมอาจจะเลือกซื้อกับร้านที่เรียกแอมว่าสุดสวยโค้กไหมลูกอ่ะฉันอาจจะซื้อร้านนี้เพราะอะไรเราสองคน energy ตรงกัน energy link กันเราซื้อของกับคนเราซื้อของกับใครซึ่งคอนเซปต์ของมันก็คือเวลาที่คุณอยากจะทำเรื่องการซื้อขายอะค่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราอะซื้อขายแค่กับตัวสินค้าอย่างเดียวแต่มันเกี่ยวโยงไปยันว่าแล้วใครขายเราอะคนไหนอะเป็นคนที่ขายเราถ้าคนนี้ขายเราอาจจะอยากซื้อมากกว่าคนนี้ขายเราอาจจะอยากซื้อน้อยกว่า อย่างแอมนะแอมพูดเลยนะแอมอาจจะไม่ลิงก์กับร้านไหนที่พ่อค้าแม่ค้าเป็นกระเทยอ่ะแอมพูดเลยมันอาจจะเป็นหมดพอเราเป็นกระเทยเหมือนกันเราหง่ำกันแล้วแอมก็จะไม่ค่อยลิงก์กับร้านไหนที่พ่อค้าเป็นผู้ชายด้วยก็ไม่ค่อยลิงก์แต่ร้านไหนก็ตามที่แม่ค้าเป็นผู้หญิงที่จัดจ้านหน่อยแอมจะลิงก์ด้วยกับร้านไหนก็ตามที่เป็นพี่ผู้หญิงที่เขาแบบอายุเยอะหน่อยแล้วใจดีขยันอธิบายสินค้าอันนี้ลิงก์กันคุณเริ่มเห็นไหมสินค้าเหมือนกันแต่เราซื้อของกับคนไหนกันล่ะเอาง่ายๆเลยแอมเป็นแอมซื้อพวกเครื่องสำอางบ่อยนะแอมก็ไปซื้อตามกับ บี เอ เนาะเป็นคนขายเครื่องสำอางอยู่ในห้างสมมติแอมไปที่เคาน์เตอร์ Dior ถ้าสมมติมีพี่ advisor คนไหนที่อธิบายสินค้าเยอะๆแนะนำสินค้าละเอียดละเอียดได้แอมจะซื้อกับคนนั้นแต่ถ้าพี่คนไหนที่เหมือนกับไม่ค่อยอธิบายยืนเดินตามแอมเฉยๆแอมก็จะไม่ค่อยอยากซื้อด้วยคุณเริ่มเห็นภาพปะเราซื้อของกับคนค่ะเพราะฉะนั้นร้านทองเหมือนกันเดะเหมือนกันเดะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ใครล่ะเป็นคนขายร้านนี้ขายแล้วนิสัยเป็นยังไงล่ะใจเย็นไหมล่ะทำหน้าเหวี่ยงเป็นตีนใส่เราหรือเปล่าล่ะแอมเคยเจอนะเธอฉันเป็นคนที่แบบเวลาฉันกลับบ้านต่างจังหวัดฉันบอกเลยฉันอยู่โคราชใช่ปะเวลาฉันกลับบ้านวันพ่อวันแม่อย่างเงี้ยอย่างวันแม่ฉันกลับบ้านไปทีหนึ่งฉันก็จะซื้อทองอะไรอย่างเงี้ยให้แม่ใช่ปะเวลาฉันไปซื้อทองซื้ออะไรอย่างเงี้ยฉันก็จะไปซื้อในห้างแล้วเวลาฉันไปเดินห้างอ่ะด้วยความที่ฉันกลับต่างจังหวัดแล้วฉันก็อยากจะชิลใช่ปะฉันก็จะใส่ขาสั้นเสื้อบอลเสื้อกันหนาวอีกตัวหนึ่งเงี้ยแล้วไปเดินแล้วเธอเชื่อปะฉันเจอมาแล้วจ้ะทำหน้าคือแบบอีดอกเหมือนกูมาขอแบบว่ามาขอส่วนบุญอ่ะเธอเข้าใจ feel ปะทั้งที่จริงก็คือเอาฉันเอาเงินมาให้แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าใครคนไหนเดินเข้าร้านคุณมีเงินหรือไม่มีเงินร้านทองจะชอบอยู่ติดๆกันใช่ไหมแอมเดินเข้าร้านที่หนึ่งก็พี่คะมีแบบบาทหนึ่งอ่ะขอดูบาทหนึ่งขอดูสองบาทหน่อยก็แบบ เล่นมือถือดูไม่สนใจกูก็เอาอีดอกเอาเงินมาให้นะ ร้านหนึ่งก็ไม่ดีร้านสองก็ไม่ดีแอมจำได้เลยตอนแอมซื้อทองให้แม่วันเกิดไปแล้วร้านที่สามอ่ะเจ้าของร้านมาดูแลเองน่าจะเป็นซอเจ้าของร้าน แบบอายุเยอะๆหน่อยแล้วก็แบบว่าเอาวันนี้หนูหนูซื้อทองอะไรลูกก็บอกว่าพอดีหาทองเอ่อให้คุณแม่วันเกิดค่ะโอ้วันเกิดเหรอโอ้ดีจังเลยดีจังเลยอ่ะอยากได้อะไรล่ะอยากได้มืออยากได้คอเขาก็แนะนำฉันก็เป็นคนไม่มีความรู้ว่าคนใส่ทองเขาใส่ยังไงอย่างงี้ใช่ไหมบอกว่าโอ้ยเนี่ยอันนี้แนะนำนะเส้นแบบนี้จะไม่หนักขาดง่ายขาดยากคุณแม่เป็นคนใช้ไลฟ์สไตล์แบบไหนทำงานเยอะไหมออกงานไหมอู้ถ้าแม่เป็นราชการราชการเขาชอบแบบนี้ มีหัวใจมีดาวมีตุ้งติ้งคอนไปแบบนี้กู F เลยค่ะ เธอเข้าใจไหมของเหมือนกันแต่ ใครกลับเป็นคนขายแล้วเรื่องนี้จะสะท้อนยังไงมันสะท้อนกลับมาที่ว่าแล้วคุณจะสื่อสารได้อย่างไรให้คนรู้ว่าเป็นคนขายนิสัยยังไงใช่ไหมนั่นก็คือคอนเทนต์สิจ๊ะ คอนเทนต์เลยถ้าคอนเทนต์ของเธอดีคอนเทนต์ของเธอจึ้งคนก็จะรู้สึกว่าเราจะเริ่มสนิทกันแล้วมันเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสได้เดินเข้าร้านกันอุ๊ยคอนเทนต์ดีสนิทกันคอนเทนต์ดีสนิทกันเมื่อสนิทกันเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็อยากจะเดินไป F ทอง F สินค้าที่ร้านคุณมันเป็นแบบนี้ค่ะมันเป็นยุคของการซื้อของตามคน แม้ว่าสินค้าเหมือนกันเหมือนแอมเนี่ยแอมก็สอนการตลาดเหมือนคนอื่นไม่เห็นต่างกันเลยสอนยิง ad ก็สอนเหมือนคนอื่นไม่เห็นต่างเลยหนังสือ TikTok มันก็มีเหมือนกันแต่คนซื้อเพราะอะไรเพราะแอมลิงก์กับคุณแอม connect กับคุณมากกว่าเนี่ยหัวใจมันเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งแอมจะเล่าเคสของลูกศิษย์แอมท่านหนึ่งนะฮะที่เพิ่งมาเรียนกับแอมเลยเดี๋ยวแอมเอาช่อง insert ให้ดูนะฮะชื่อน้องแนนนะฮะในน้องแนนนะเขาก็ทำช่องเป็นแบบเป็นช่อง personal branding ของเขาเนาะเขาทำร้านทองอยู่เอ่อนครปฐมนะฮะชื่อมหานครหนึ่งหกแปดนะฮะก็เป็นร้านทองแบบเลิศชื่อเหมือนเว็บพนันเวอร์แต่เธอรู้ไหมเขามีร้านทองสามสาขาเนี่ยคนที่มาซื้อทองเขานะไม่ใช่คนแบบในจังหวัดไม่ใช่คนนครปฐมที่ร้านทองตั้งอยู่แต่เป็นคนกรุงเทพคนกาญคนที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงอ่ะตีรถมาซื้อทองกับเขาล่าสุดเขาเล่าให้แอมฟังว่ามีคนบินมาจากต่างประเทศมาซื้อทองร้านเขาซื้อเหมือนแบบสมมติว่าซื้อแบบห้าบาทอะไรเงี้ยซื้อเสร็จ อยู่กรุงเทพอีกวันนึงแล้วก็บินกลับเลยคือเหมือนติดตามคอนเทนต์น้องคนเนี้ยแล้วชอบแล้ว love น้องคนนี้อยากจะเจอสักครั้งหนึ่งแล้วเขาทำคอนเทนต์อะไรเขาทำคอนเทนต์ให้ความรู้เรื่องทองทำคอนเทนต์สนุกสนุกทำคอนเทนต์แบบมี fun fact มีอะไรเงี้ยเขามีคอนเทนต์ดีๆนะตลอดเวลาเลยแล้วเขาก็มี character ของคนขายทองที่ไม่เหมือนคนขายทองเขาเหมือนคนขาย อะไรเดีย เหมือนแบบเหมือนแม่ค้าในตลาดนัดอะเหมือนคนขายเครื่องสำอางในตลาดนัดนะที่โวกเวกโวยวายหน่อยอะแล้วเขาเป็นคนแบบนั้น แต่พอเขามาขายทองปุ๊บก็มีคนชื่นชอบ character ของเขาในแบบของเขา คุณเห็นไหมครับว่ามันมีคนรักและโอบรับคุณเสมอ คุณจำคำนี้ไว้นะว่า มีคนชอบในสิ่งที่คุณเป็นเสมอ และคุณไม่จำเป็นต้องขายของกับทุกคน คุณขายของแค่กับคนบางคน บางคนที่จะรักคุณก็พอคุณไม่ได้ขายของกับทุกคน เพราะถ้าขายกับทุกคนนะคุณจะไม่โดดเด่นในสายตาใครเลย แต่คุณแค่ขายของกับคนที่เนี่ยถ้าเธอเป็นคนที่อยากซื้อทองกับคนบ้าๆเหมือนกันมาซื้อร้านนี้ แล้วยายแนนก็ได้ลูกค้าที่เป็นแบบแม่แม่แม่ยกที่เขาชอบจังเลยน้องแนน ตลกจังเลย character ดีมากลูกแม่ชอบมากยายแนนขายของได้ช่ำมงเกินเธอเริ่มเห็นอะไรไหมความปังความเลิศเนี่ยมันอยู่ที่ตัวตนของคนนั้นเพราะคนซื้อของตามคนไงยายแนนเขาก็เลือกทำแบบนี้แล้วคอนเทนต์ที่ยายแนนทำนะมันน่าสนใจมากยายแนนก็ตัดคอนเทนต์ดีมากทำคอนเทนต์ดีมากเขาก็สามารถขายทองกับคนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในละแวกนั้นได้ แต่พอคุณไปร้านขายทองเหมือนกันพอเวลาคุณทำคอนเทนต์นะแค่ขึ้นชื่อว่าร้านขายทองทำคอนเทนต์นะอีดอกเครียดมากเครียดสุดเลยสุดเหมือนแบบ โอ้ตายห่าแล้วทำไมถึงได้เครียดขนาดนี้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแนะนำนะคะระหว่างทองหนึ่งบาทกับทองสองบาทเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันยังไงไปฟังกันเลยค่ะเครียดมาก เครียดมากแต่ของจริงในตอนนี้นะสภาวะแวดล้อมมันเครียดมากเกินเถอะคนอยากจะดูอะไรที่มัน edutainment education บวก entertainment ได้ความรู้ด้วยแต่เป็นไงต้องจอยค่ะต้องรับบทนางจอยนางสนุกนางจอยนางสนุกแบบเนี้ยคนถึงจะชอบนะคะก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถทำได้เหมือนกันข้อต่อมานะคะที่แอมคิดว่าน่าจะช่วยได้สำหรับการขายทองนะถ้าสมมติตัวตนของคุณไม่โดดเด่นแตกต่างมากคุณลองทำ product ที่แตกต่างดิร้านทองก็จะมี product เหมือนกันสร้อยแบบนี้เส้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เหมือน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 กันหมดฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะต้องซื้อของกับใครเพราะมันเหมือนกันหมดทั้งตลาดเธอนึกออกปะแต่ถ้าสมมติเธอลองทำออกแบบสร้อยออกแบบหน้าตาที่ไม่เหมือนใครยังมีบางร้านเนี่ยค่ะเขาเริ่มทำทองเม็ดออกมาเคยเห็นไหมเป็นทองเม็ดเอาไว้ออมทองหรือบางร้านเนี่ยทำเออ service ที่ว่าเวลามีลูกมีลูกเด็กเล็กแดงเกิดใช่ไหมคะเขาทำทองแบบที่ปั๊มลายนิ้วมือเด็กทำทองแบบที่เออเป็นจี้ที่เป็นเหมือนกับเป็นชื่อของลูกของของลูกของคนที่เราจะไปเยี่ยมได้อย่างเงี้ยมันเลิศกว่าคือมีการแก้ไขที่ product ให้มันแตกต่างคุณอาจจะคิดว่าทองเหมือนกันหมดแอมเถียงขาดใจเลยว่าทองไม่ได้เหมือนกันหมดแอมพูดเลยบางคนลายเลิศกว่าบางคนมีลายโดดเด่นแตกต่างกว่าบางคนมาทำเป็นตัวหนังสือที่สวยกว่าบางคนมาทำเป็นของเออสำหรับเก็บออมบางคนมาทำเป็นของสำหรับให้มันเส้นใหญ่กว่าไม่เหมือนกันคุณลองตั้งโจทย์ดูซิว่าเอ๊ะในร้านทองของคุณเนี่ยจะมี product อะไรที่มันโดดเด่นแตกต่างไม่เหมือนใครแอมยกตัวอย่างนะคุณรู้จักลาวิภาใช่ไหมคะที่เขาเป็นสร้อยแล้วก็มีเป็นจี้เป็นอะไรเงี้ยคุณอาจจะบอกว่าโอเคนั้นเราจะมาเวสายมูคุณอาจจะกลายเป็นว่าคุณทำออกแบบจี้ของคุณเนี่ยแต่เป็นจี้สิบสองนักษัตรเป็นจี้สายมูเป็นจี้รูปเออไฉซิงเอี๊ยะเป็น จี้รูปเออพระแม่ธรณีจี้รูปหนุมานเจ้าแม่กวนอิมท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศแต่ทำดีไซน์มินิมอลไม่เหมือนคนอื่นคุณทำแบบนี้มาเสร็จคนก็เฮ้ยเลิศอ่ะโดดเด่นอ่ะเด้งดึงแตกต่างเป็นไปได้เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดค่ะว่า product มันจะเหมือนกันหมดคุณคิดภาพแบบก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันหมดปะล่ะเหมือนกันหมดก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันหมดแต่มันก็มีบางร้านที่เฮ้ยอยากออกแบบก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เหมือนใครอยากทำเส้นก๋วยเตี๋ยวที่แตกต่างอยากทำน้ำซุปที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนอยากออกแบบหน้าตาร้านที่มันไม่เหมือนใครคุณสามารถทำได้คุณหา product ที่แตกต่างมาคุณก็สามารถรอดในเกมนี้ได้ค่ะและสุดท้ายนะฮะแอมมองว่าเรื่องบริการที่แตกต่างเนี่ยสำคัญมากๆเหมือนกันบริการแตกต่างคือยิ่งสินค้ามันเป็นของแบบเดียวกันนะฮะแอมบอกแอมเถียงขัดใจว่าไม่มีทางไปซื้อแล้วได้รับการบริการที่เหมือนกันบางร้านบริการเหมือนหน้ามือหลังตีนบางร้านบริการดีมากแอมเนี่ยจำไม่ลืมเลยนะคะว่าในช่วงตอนที่แอมยังไม่ได้มีเงินมากนะแอมจำได้เลยว่าในช่วงนั้นนะแอมต้องหาของขวัญวันเกิดให้น้องในออฟฟิศคือในช่วงเมื่อสักประมาณห้าปีที่แล้วว่าแอมจะมี มี concept หนึ่งก็คือว่าน้องในออฟฟิศคนไหนเกิดน่ะหัวหน้า ซี อี โอ จะต้องหาของขวัญให้เขา เป็นของขวัญที่คิดว่าน้องคนนี้ควรต้องใช้และแอมจำไม่ลืมเลยว่าแอมมันจะต้องไปซื้อเข็มขัดแบรนด์เนมให้น้องคนนี้เป็นน้องที่เขาอยู่กับแอมมานานและแอมก็รักเขามากนะฮะอยู่กับแอมมามาสักสี่ปีได้วันเกิดเขาอะแอมก็ตั้งใจว่าแอมจะไปซื้อเข็มขัดให้เขาแล้วคุณนึกภาพออกไหมครับว่าเขากับแอมตัวไม่เท่ากันแอมก็ต้องไปอธิบายให้เขาเข้าใจว่าพุงเอวอะไรอย่างเงี้ยใส่เป็นยังไงใช่ปะแอมก็ไปที่ร้านแบรนด์เนมร้านหนึ่งนะฮะเดินเข้าไปแล้วก็ไปอธิบายเขาว่าแอมมาหาซื้อของขวัญวันเกิดให้คนแบบนี้แบบนี้แล้วสภาพฉันสมัยก่อนฉันเหมือนกระเทยหัวโปกคนหนึ่งอะเธอฉันก็ไม่มีเงินมีทองอะไรกระป๋องกระเป๋าฉันก็ไม่ได้ถือของแพงของดูดีอะไรฉันก็ไปกระเทยหัวโปกคนเดินเข้าไปอะ เขาก็บริการฉันแย่มากเลยอะแย่แบบเขาไม่สนใจจะขายให้แล้วก็เหมือนพยายามจะไม่เหมาะกับคุณไม่ดีหรอกคุณคุณไปที่อื่นเถอะอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนแบบถามอะไรก็แบบขออนุญาตเช็คก่อนนะคะไม่มั่นใจหรอคะแบบอะไรเงี้ยบริการไม่ดีอะไม่รู้แม่งเมนมาหรือมันทะเลาะกับผัวก็ไม่มั่นใจแอมก็แบบเฮ้ยทำไมบริการแบบนี้วะแอมก็เดินออกมาจากร้านเลยแอมก็สัญญากับตัวเองเลยว่าถ้าฉันขายของอะไรนะฉันจะไม่เหยียดคนแบบนี้เนาะฉันเจอมาเองกับตัวฉันก็เลยไม่ซื้อของแบรนด์นี้ฉันก็เลยไปเดินเข้าอีกแบรนด์หนึ่งแต่อีกแบรนด์หนึ่งปรากฏว่าเขาบริการฉันดีเขาก็แนะนำดีนะนู่นนี่จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่แอมมารักมากและแอมอ่ะยังมีเอ่อ contact ติดต่อของพี่เซลล์คนนี้ที่เคยขายให้เราแต่ตอนนี้เขาย้ายไปสามแบรนด์แล้วค่ะเขาย้ายจากแบรนด์ A ไปแบรนด์ B ไปแบรนด์ C แต่แอมก็ตามไปซื้อกับพี่คนนี้ตลอดเลยเพราะเขาบริการแอมดีมากแล้วแอมก็เกิดภาพจำแล้วฉะนั้นคุณบอกขายทองเหมือนกันไม่มีทางเหมือนกันคุณลองบริการให้โดดเด่นเด้งดึงแตกต่างดิคุยให้ดีกว่าเม้ามอยให้เก่งกว่าบริการให้ดีกว่าคุณก็ขายของที่ดีกว่าได้แอมพูดเลยจริงๆฉะนั้นบางทีมันไม่ใช่การเปลี่ยน product อย่างเดียวมันไม่ใช่การทำ personal branding อย่างเดียวแต่มันเป็นการแก้ไขการบริการเล็กๆเนี่ยมันเหมือนกับอารมณ์คุณเคยเห็นไหมว่าร้านอาหารที่อร่อยบางทีต้องบริการแย่ๆเธอนึกออกปะจะต้องเป็นร้านที่ win-win บริการแย่หน่อยแต่ถ้ามันมีร้านนึงอร่อยและบริการดีคุณก็ชนะในเกมนี้ได้เหมือนกันฉะนั้นจำไว้นะฮะแม้ว่าคุณอาจจะคิดว่าสินค้าเป็นสิ่งที่เหมือนกันแต่ในสายตาผู้บริโภคอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าเขาซื้อสิ่งที่เหมือนกันคุณจำไว้เลย ไม่งั้นน้ำเปล่าในเซเว่นอ่ะจะขายแตกต่างยี่ห้อได้ยังไงมันมี sense บางอย่างมันมีการบริการมันมีเรื่อง product มันมีเรื่องของ branding personal branding ต่างๆนาเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายก่ายกองในการจะทำให้คนอยากซื้อหาสินค้าและบริการอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะนี่แหละแม่ๆ concept ของการของการทำการตลาดถ้าคุณแบบขายสินค้าเหมือนกันนะคะก็เป็นประมาณนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะแอมก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ save นะฮะคือตอนนี้ follower เดินทางขึ้นมาเยอะขึ้นมากๆแล้วว่าแต่อยากให้แม่ๆทุกคนช่วยกด follow หน่อยนะเธอรู้ไหมฉันน่ะเสียใจมากเลยนะคลิปฉันนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนดูคลิปฉันนะไม่กด follow ฉันฉันจะเศร้ามากฉันจะร้องไห้ถ้าพวกเธอช่วยกด follow ฉันนะไปเนี่ยฉันมีแสน sub ไปแล้วฉันก็อยากได้โล่มาติดที่ออฟฟิศไงเธอช่วยฉันไม่ได้หรอฉันลงทุนทำคลิปขนาดนี้เธอก็ช่วยฉันหน่อยฉันไหว้แหละ ใครทำจะขออวยพรในคลิปเธอ feed คลิปเธอ mass นะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปใครสงสัยเรื่องอะไรคอมเมนต์มาแอมจะตอบเองทุกเมนต์เลยแอมก็จะเอามาทำเนี่ยเธอเห็นไหมเนี่ยฉันเอาออกมาเนี่ยเป็นเมนต์ของแต่ละคนมาแล้วฉันก็ทยอยทำเพราะฉันอยากจะตอบทุกคนแหละแต่ว่ามันก็เหมือนกับมันต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าเราต้องอัดคลิปดีๆมีคุณภาพต้องทำการบ้านเตรียมงานมานะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย